ในช่วงปลายสมัยกรุงธนบุรี แผ่นดินเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ขุนนางและกองกำลังท้องถิ่นหลายแห่ง เริ่มก่อความไม่สงบ พญาสรรค์เจ้าเมืองสรรบุรี ผู้มีบารมีได้รับพระบัญชาให้นำทัพไปปราบกบฏที่กรุงเก่า ศัตรูที่ต้องปราบคือขุนสุระ นายบุญนาคบ้านแม่ลา และขุนแก้วน้องชายแท้ๆของพระยาสรรค์เอง แต่แทนที่เขาจะซื่อสัตย์พระยาสรรค์กลับเลือกเส้นทางที่พลิกผัน เขาหันเข้าร่วมกับกบฏ และชักนำกำลังเข้าสู่กรุงธนบุรี การกระทำครั้งนี้สั่นสะเทือนราชสำนักและประชาชนทั้งเมือง พระยาสรรค์กดดันจนสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีต้องเสด็จออกผนวชในเดือนมีนาคม พ.ศ. 2324 บัลลังก์สยามจึงว่างลงโดยสิ้นเชิง พระยาสรรค์ฉวยโอกาสก้าวขึ้นมาออกว่าราชการชั่วคราว อำนาจในมือพระยาสรรค์ยิ่งใหญ่แต่ก็เต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เพราะกองทัพใหญ่ของสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกกำลังเสด็จกลับจากกัมพูชา ข่าวการเคลื่อนทัพแพร่สะพัดไปทั่วกรุง พระยาสรรค์และผู้ร่วมก่อการเริ่มหวั่นไหวและไร้กำลังใจ เมื่อกองทัพเจ้าพระยามาถึง พวกเขาไม่อาจต้านทานได้เลย พระยาสรรค์จึงจำต้องยอมแพ้โดยสิ้นเชิง ท้ายที่สุดเขาถูกตัดสินโทษสถานหนักในฐานะหัวหน้ากบฏ พร้อมกับผู้เกี่ยวข้องคนสำคัญอีกหลายราย เหตุการณ์ครั้งนี้เปิดทางให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเสด็จขึ้นปราบดาภิเษกและทรงเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี พระนามพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
ถ้าเห็นว่าดี มีประโยชน์ ช่วยกดถูกใจ ช่วยแชร์ด้วยนะครับ